วันนี้โทริอยากมาเปิดกันว่ามันคืออะไร
อะไรเหรอ น้องโทริได้ซองอะไรมาเหรอคะ อุ้ย
ใช้แรงกว่าเมื่อกี้อีก เอายังไงดี ชึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไร
อะไรเหรอ
อะไรเหรอ
ไม่การ์ด อะไรอ่ะ
ผมลงชัยชนะเป็นสเตเดียม
อุ้ยสปอนเซอร์ส่งมาให้
<laughs> ไม่ หนูไปแข่ง
<laughs> อันนี้หนูไปแข่งที่ทาวลีกไงลูก
ยาเขาส่งมาให้
ว้าว ได้มาแล้ว
แล้ว
โฮมลง ฉลองใจ
ผมลงชัยชนะ ใช้แล้วจบ turn เลย
ทำอะไรได้
คิว10ใช้แล้วจบ turn